ครับพบกันประจำสัปดาห์กับรายการคู่หูคู่Geek ครับ
กี้ครับ
ผมเองครับ
ผมพัดครับ
ครับวันนี้เราจะมาสรุปและวิเคราะห์ Apple Event ที่เปิดตัว iPhone สิบสาม iPadmini และตัว Watch เจ็ด ไปครับผม
ครับ
เริ่มแรกเลยเราจะมาสรุปแบบสั้นๆ ไวๆให้ฟัง แล้วหลังจากนั้นเราจะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าเป็นยังไง
อืม
ตัวแรกเลยที่เขาเปิดตัวมาก็คือตัว iPad ธรรมดานี่แหละ เปลี่ยนเป็น Gen เก้า Gen เก้าเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเดียวเลยก็คือตัว ซี พี ยู เปลี่ยนเป็น เอ สิบสาม แค่นั้นนะครับ
จบครับ <laughs> ตัวต่อไปครับ
อ่าจบครับ
iPadmini Gen หก ครับ หรืออีกชื่อหนึ่งผมตั้งเองอ่ะ iPad Air สี่ mini มันก็คือสเปคเหมือน iPad Air สี่ เลยนะครับ ก็คือเป็นดีไซน์ใหม่ เปลี่ยนจากปุ่มโฮมมาเป็นแบบไม่มีปุ่มแล้ว
อืม
เหมือนเหมือน iPad Pro กับ iPad Air สี่ นะครับ หน้าจอใหญ่ขึ้นจาก เจ็ดจุดเก้า เป็น แปดจุดสาม นิ้ว ซี พี ยู เปลี่ยนเป็น เอ สิบห้า เร็วขึ้นกว่า iPadmini เดิมอ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี Touch ไอ ดี ที่ปุ่ม Power นะครับ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยเป็นมีมีขนาดภาพเป็น สิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าเป็นกล้อง wide สิบสอง ล้านเหมือนกัน มีฟีเจอร์ Center Stage ที่ทำให้คุณวิดีโอคอลได้ ในขณะที่เราเดินเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองได้นะครับ พอเปลี่ยนจาก Lightning เป็น ยู เอส บี-C แล้ว ตอนนี้ iPad นี่ ยู เอส บี-C หมดแล้ว ยกเว้น iPad เฉยๆนะฮะ แล้วก็รองรับ ห้าจี นะครับ แล้วก็รองรับ Apple Pencil สอง นะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ในรุ่น หกสิบสี่ กิกครับ
ตัวต่อไปเนี่ยคือ Apple Watch เจ็ด ครับผม ตัวเนี้ยหน้าจอใหญ่ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หน้าจอเนี่ยสว่างขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คือหน้าจอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สว่างขึ้นเนี่ยคือตัว always on นะ แล้วเขาบอก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ indoor คือประมาณว่าถ้าคุณอยู่ outdoor อยู่ข้างนอกอะมองไม่เห็นไอ้ที่สว่างขึ้นเนี่ยกันฝุ่น
ครับ
ไอ พี หก เอ็กซ์
อืม
กันน้ำ ดับเบิลยู อาร์ ห้าสิบ คือกันน้ำ ห้าสิบ เมตรนั่นเอง แล้วตัวนี้มี fast charging เพื่อเร็วขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าคุณชาร์จเนี่ยจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชาร์จได้ภายในเวลา
อืม
สี่สิบห้า นาที
ครับ
ตัวนี้ราคาในเมืองไทยเริ่มต้นยังไม่เปิดตัวยังเป็นทางการ แต่ราคาต่างประเทศคือ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ก็คือราคาเท่ากับตัวเปิดตัวของตัว Watch หก นั่นแหละครับ
ครับ อ่ะ ต่อไปมาพูดถึงพระเอกของงานนี้ครับ คือ iPhone สิบสาม iPhone สิบสาม เนี่ยมีสองรุ่นย่อยคือ iPhone สิบสาม เฉยๆ กับ iPhone สิบสาม mini นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปหลักๆผมสรุปมาสี่ข้อที่เปลี่ยนไปจาก iPhone สิบสอง คือ ข้อแรกคือ ซี พี ยู ตัวนี้ใช้เป็น เอ สิบห้า นะครับ สถาปัตยกรรมยังเป็นยังคงเป็น ห้า นาโนมิเตอร์อยู่ มี ซี พี ยู หก คอ แบ่งเป็น สี่ คอแบบประหยัดพลังงาน และอีก สอง คอแบบ powerful นะครับ แล้วก็ยังมี จี พี ยู เนี่ย สี่ คอ ไอตัวประมวลผลภาพนะครับ จุดเด่นที่เขาชูเลยคือจำนวนทรานซิสเตอร์ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ อันเดิมเนี่ย เอ สิบสี่ เนี่ยมี สิบเอ็ดจุดแปด billion ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านทรานซิสเตอร์จำนวนทรานซิสเตอร์นะ อันใหม่เนี่ย สิบห้า billion ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านทรานซิสเตอร์นะครับ จำนวนที่เพิ่มขึ้นนี้มีนัยสำคัญยังไงเดี๋ยวเราไปสรุปอีกทีนะครับ ข้อสองคือ notch คนไทยเรียกติ่งแหละติ่งมันเล็กลงบางลงนะครับ เป็นไปตามข่าวลือตัวนี้ ข้อสามกล้องหลังตำแหน่งใหม่ จากเดิมเนี่ยกล้องหลังมีสองกล้องมันจะอยู่เรียงติดกัน อันใหม่นี่เป็นแนวทะแยง บางคนก็ไปค่อนแคะว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรจะเปลี่ยนอะไรใช่ไหมเนี่ยมันทะแยง ทะแยงกล้องให้รู้เป็นรุ่น สิบสาม เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยในการที่เขาทะแยงเนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่ากล้องตัวนี้เขามีตัวเซนเซอร์ชิป โอ ไอ เอส แล้วตัวกันสั่นแบบเซนเซอร์ชิปอะซึ่งไอตัวนี้มันจะกินพื้นที่พื้นที่ในการวาง เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องวางกล้องทะแยงนะครับ ไม่สามารถวางเรียงกันเหมือนเดิมได้นะครับ แต่จำนวนความละเอียดเนี่ยยังคงเป็น สิบสอง ล้านเท่าเดิมนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยข้อที่สี่เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยใช้ได้นานขึ้นนะครับสำหรับ iPhone สิบสาม เนี่ยใช้ได้นานกว่า iPhone สิบสอง เนี่ยสองชั่วโมงครึ่ง เยอะเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ iPhone สิบสาม mini เนี่ยใช้ได้นานกว่า iPhone สิบสอง mini เนี่ยหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับนะครับ ก็ฟีเจอร์ต่อไปของ iPhone สิบสาม นี่ก็คือมีโหมด Cinematic Mode คือโหมดอะไร คือโหมดการถ่ายภาพวิดีโอแบบเหมือนเราถ่ายภาพยนตร์น่ะที่ที่โฟกัสจะค่อยๆแบบโฟกัสจากจุดจาก main subject เนี่ยค่อยๆ pan ไปไปไปโฟกัสข้างหลังได้แบบช้าๆเนียนๆนะครับ ตัวนี้ใช้ เอ ไอ มาช่วยนะครับ มีมีฟีเจอร์นี้มาสำหรับรุ่น iPhone สิบสาม เนี่ยนะครับ แล้วก็ความจุเริ่มต้นเนี่ยจากเดิมเนี่ยหกสิบสี่กิก เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกแล้ว เพิ่มเป็น สอง เท่าเลยทีเดียว ราคาเริ่มต้นของ iPhone สิบสาม นะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วน iPhone สิบสาม mini สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ
รุ่นต่อไปคือ iPhone สิบสาม Pro หรือว่า Pro Max ตัวเนี้ยสมมาเป็น Pro จริงๆละเมื่อเทียบกับตัวรุ่นไม่ Pro อย่าง iPhone สิบสาม มีอะไรเพิ่มขึ้นมา สาม อย่างหลักๆ ก็คือ ซี พี ยู เนี่ยเป็น เอ สิบห้า เหมือนกัน แต่เป็น เอ สิบห้า รุ่นที่มี จี พี ยู อยู่ ห้า core ก็คือเพิ่มขึ้นมาจากไอตัวรุ่น สิบสาม อ่ะหนึ่ง core จี พี ยู เพิ่มขึ้นมา หนึ่ง core แล้วก็หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ ProMotion ละ ProMotion ตัวนี้หมายความว่าอะไร หน้าจอ ProMotion เนี่ยคือเป็นหน้าจอที่สามารถที่จะปรับ refresh rate ได้ตั้งแต่ สิบ เฮิร์ตซ์จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ตอนที่เราแบบ scroll อะไรไวๆดูอะไรไวๆเล่นเกมอะไรเนี่ยมันก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มันก็จะ smooth มาก แต่เวลาที่เราแบบอยู่นิ่งๆ ดูเว็บดูเว็บดูอะไรเงี้ยมันก็จะปรับเหลือ สิบ เฮิร์ตซ์ทำให้ประหยัดไฟ ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาก็ก็เจ๋งดี กล้องทั้ง สาม ตัว กล้องทั้ง สาม ตัวเนี่ยปรับสเปคใหม่หมด ตัวนี้แบบโหเปลี่ยนไปจากตัวตัว สิบสาม เลย อย่างตัว tele เนี่ยตัวเนี้ย tele เลนส์ tele เปลี่ยนเป็น สาม เอ็กซ์ ก็คือซูมได้ สาม เอ็กซ์ แทนที่เป็น สอง เอ็กซ์ แล้วก็ตัว wide หรือ ultra wide ธรรมดาเนี่ยตัวรูรับแสงเพิ่มให้รูรับแสงกว้างขึ้น เพื่อจะได้เหมือนเหมือนถ่าย cinematic ได้ได้ดีขึ้น แล้วก็ตัว Pro เนี่ยก็เหมือนเหมือนตัวรุ่น สิบสอง Pro เหมือนกัน ก็คือจะเป็นสามารถถ่ายวิดีโอแบบ Pro Resolution ได้ ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้สามารถใช้ได้นานขึ้น หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง เมื่อเทียบกับตัว สิบสอง Pro ปีที่แล้ว แล้วก็ตัว Pro Max สามารถใช้ได้นานขึ้น สองจุดห้า ชั่วโมง เมื่อเทียบกับตัว Pro Max อ่าปีที่แล้วที่เป็นรุ่น สิบสอง
ครับ
ราคาเริ่มต้นเนี่ย สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ตัว Pro Max สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ครับ มาวิเคราะห์กันบ้างไอ้ทั้งอีเวนต์เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจตัวไหนน่าสนใจสุด ผมเนี่ยตัวที่น่าสนใจสุดเลยนะ คือตัว iPadmini เพราะว่า form factor มันเปลี่ยนไปทั้งหมดเลย จริงๆแล้วเนี่ยคือตัว iPadmini form factor แบบเนี้ยผมรอคอยมานานมากแล้ว อยากได้มันมากแล้ว เพราะว่าอะไร
ครับ
อย่างหนึ่งคือเวลาผมใช้ตัว iPad Pro ที่เป็น form factor แบบเนี้ยคือมันจะหนักเวลาผมถือมือเดียว เวลาผมชอบอ่าน e-book บางทีอ่าน e-book แล้วก็ถือมือเดียวแล้วมันจะหนักถือได้แป๊บเดียวก็ลาละ
อืม ครับ
แต่ถ้าจะไปใช้ iPad mini รุ่นเก่าเอ๊ะหน้าจอมันก็จะเล็กไปหน่อยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย เจ็ดจุดเก้า
อืม
นิ้ว พอมันมาเปลี่ยนเป็น form factor นี้หน้าจอขยายใหญ่ขึ้นจาก เจ็ดจุดเก้า นิ้วเป็น แปดจุดสาม นิ้ว
ครับ
และน้ำหนัก iPadmini ตัวเนี้ยน้อยกว่า iPadmini รุ่นก่อนอันนี้อีก
ด้วยซ้ำใช่
น้อยกว่าตเออน้อยกว่าด้วยซ้ำตอนนี้เหลือสองร้อยเก้าสิบสามกรัมอ่ะรุ่น Wi-Fi อ่ะสองร้อยเก้าสิบสามกรัมเนี่ยคือน้ำหนักประมาณมือถือหน้าจอใหญ่อ่ะคิดดูแล้วกัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถือมือเดียวเนี่ยสบายสบายอยู่แล้วถ้า consume content แบบเนี้ยถือมือเดียวอ่ะผมว่าเหมาะสมมาก
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ย ยู เอส บี ซี มาใช้กับ Pencil สอง ได้รอคอยมานานไม่ต้องไปตั้งแบบใช้กับ
อืม
Pencil คือใช้ iPad ตอนนี้ก็อยากจะใช้กับ Pencil ใช่ไหมแต่ถ้าไป
ใช่
iPad ธรรมดาต้องใช้ Pencil หนึ่ง
อืม
ซึ่งมันเสียบตูดอะ
<chuckles> เป็น
แต่ละปัจชโยคุณพัดอะ
<chuckles> มันไม่เหมาะสมจริงๆไงเป็น Pencil หนึ่งนี่มันดีไซน์ยังไงของมันก็ไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้ Pencil สองแล้ว ตัวนี้แล้วก็ถ้าซื้อตัวตัวมินิก็จะถูกกว่าซื้อตัว Air อีกด้วยซ้ำก็คือตัวมินิตัวเนี้ยราคาเปิดตัวราคาเริ่มต้นเนี่ย
อืม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท
ครับ
แต่ระวังนิดนึงเพราะว่าราคาเนี้ยคือได้ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์
อืม
คุณก็ต้องดูคิดดูนิดนึงว่าไอ้สิ่งที่คุณซื้อเนี่ยไอ้หกสิบสี่ กิกะไบต์อ่ะมันโอเคไหมสำหรับผมเนี่ยผมจะไปอ่านอีบุ๊กผมจะไปแค่เซ็นเอกสารพกพาสะดวกสะดวกอะไรเงี้ย
ครับ
ผมว่าเพียงพอแต่มันก็จริงๆมันก็เหมาะสมสำหรับเอาไปเล่นเกมใช่ไหมคุณบาส
ใช่ ผมว่าตัวนี้เหมาะสมมากๆเลยขนาดหน้าจอมันนี่แบบพอเหมาะในการจับถือน้ำหนักพอเหมาะเล่นเกมน่าจะสะดวกน่าจะมันแล้วก็ซี
อืมแต่ถ้าจะไปเล่นแต่ถ้าจะไปเล่นเกมเนี่ยแล้วคุณใช้
พี ยู มันลื่นอยู่แล้ว
หกสิบสี่ กิกะไบต์เนี่ยผมบอกบอกเลยว่าไม่พอแต่พอ
อืม
หกสิบสี่ กิกะไบต์เนี่ยถ้ามันไม่พอเนี่ยจะซื้อรุ่นถัดไปเนี่ย
อืม
มันไม่มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ใช่
กิกะไบต์นะ
Apple มันกักกักมาก
กักมาก มันเป็นรุ่นสองร้อยห้าสิบหกเลยซึ่งราคาโดดไป
ใช่
สองหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท
อืม
เพิ่มขึ้นมาอีก ห้าพันห้าร้อย ห้าร้อย บาทอ่ะ
ส่วนต่าง
ก็ค่อนข้างจะจะหนักอยู่เอออาจจะต้อง
เยอะอยู่ ส่วนต่างนี้ไปซื้อ Apple Pencil สองได้เลยทีเดียวก็ต้องคิดดีๆว่าจะอัพไม่อัพ
ครับผมตัวต่อไปที่น่าสนใจก็คือตัว iPhone สิบสาม mini
อืม
ทำไมผมคิดว่า iPhone สิบสาม mini น่าสนใจเพราะว่าคือมันคือ iPhone สิบสาม เลยอะแล้วสิ่งที่มันต่างกับตัว iPhone สิบสาม เนี่ยมีอยู่สองจุดจุดที่หนึ่งเนี่ยคือหน้าจอมันเล็กลงจาก หกจุดหนึ่ง นิ้วใน iPhone สิบสาม เหลือ ห้าจุดสี่ นิ้ว
ครับ
แต่การที่มันหน้าจอเล็กลงเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ข้อเสียก็ได้นะคือทุกวันนี้อย่างตัวผมเองเนี่ยผมยังรู้สึกบางทีรำคาญเลยมือถือมันหน้าจอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อืม อืม
จากหกนิ้ว หกจุดสอง นิ้ว หกจุดห้า นิ้ว หกจุดเก้า นิ้วหรืออะไรเงี้ย
ครับ
มันใหญ่ไปแล้วอ่ะผมว่าแล้วมัน
อืม
มันพกพาลำบากมันเกะกะคุณมาร์ทเป็นไหม
เป็นครับยิ่งเฉพาะแบบบางทีเราใช้งานมือเดียวอ่ะมันรีบๆพลุงพลังอะไรถือของหนักๆเยอะๆใช้งานมือเดียวก็กดไม่ถึงสุดขอบจอเงี้ยเป็น
อืม อืม
อืมเป็น
ใช่เพราะผมว่าหน้าจอมันเล็กลงเนี่ยมันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้ผมผมว่าตอนนี้จริงๆอ่ะผมหามือถือหน้าจอที่มันมันเล็กลงแล้วนะ
อืม ครับ
แล้วแต่ปัญหาคือพอมันเล็กลงเนี่ยมันจะมีหน้ามือมือถือที่แบบแรงแต่เล็กหาไม่ได้
อืม เออ
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย
ใช่
ใช้ได้เลย iPhone สิบสาม แรงชัวร์อยู่แล้ว แล้วและเล็กด้วย
อืม
ห้าจุดสี่ นิ้วแล้วมันเล็กเกินไปหรือเปล่า
ครับ
ถ้าถ้าลองไปเทียบกับตัว iPhone อย่าง iPhone เอส อี อ่ะ
ครับ
ตัวถูกเนี่ย iPhone เอส อี ขนาดหน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้ว
อืม
ขนาดหน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะ แต่ว่าขนาดตัวมือถืออะยังใหญ่กว่าตัว สิบสาม mini นี่เลย เพราะนั้นคือขนาดหน้าจอมันน่าจะน่าจะโอเคสำหรับคนคนที่ไม่ได้ต้องการไปใหญ่แล้วอะต้องการคงที่แบบเนี้ย
ครับ อืม
พกพาง่ายเป็น iPhone แบบ สิบสาม เลย
อืม และยังแรงด้วย
อย่างที่สองที่
ครับ
ใช่ยังแรงด้วย อย่างที่สองที่แตกต่างก็คือเรื่องแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ยมันน้อยลง มันทำให้การใช้งานได้น้อยลงกว่า สิบสาม ชัวร์อยู่แล้วล่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยไอไอแบบเนี้ยไอ form factor แบบเนี้ย iPhone มันเป็นมาตั้งแต่ iPhone สิบสองนะ iPhone สิบสอง แล้ว iPhone สิบสอง mini ใช่ไหมแล้วก็มีคนแบบอยากได้
ใช่ครับ
iPhone สิบสอง mini เยอะแยะเลย แต่ปัญหาเวลาเขาเอาไปใช้งานจริงก็คือแบตเตอรี่มันน้อยเกินไป
อืม อืม
แบตเตอรี่มันน้อยเกินไป แล้วเขาใช้งานได้ไม่ถึงวัน บางทีต้องชาร์จบ่อยๆมันมันน่ารำคาญไง ถึงมันจะเล็กพกพาง่ายเขาชอบอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แต่ตัว iPhone สิบสาม mini เนี่ยเขาเพิ่มแบตเตอรี่ขึ้นมาแล้ว แบตเตอรี่เนี่ยตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยใหญ่ขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วสามารถที่จะใช้งานร่วมกับ ซี พี ยู ตัว เอ สิบห้า ที่มันประหยัดไฟมากขึ้นได้ ใช้งานได้นานขึ้นตัว สิบสอง mini เนี่ย หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงครึ่งอ่ะ
เยอะอยู่นะ
หนึ่งชั่วโมงครึ่งก็เยอะอยู่นะ
อืม
เออ เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยคือ
ครับ
iPhone สิบสาม เลย หน้าจอเล็กลงอาจจะเป็นข้อดีก็ได้ แบตเตอรี่เล็กลงแต่เพิ่มขึ้นแล้วจากปีที่แล้วอีกชั่วโมงครึ่ง
อืม ครับ
ก็น่าจะใช้งานถ้าเกิดมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆใช้งานได้ทั้งวันโอเคจริงๆเนี่ยน่าสนใจมาก
ครับ
โดยเฉพาะข้อสุดท้ายที่ผมกำลังจะบอกคุณ เพราะว่าราคาของมันเนี่ย
คือ อืม
สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
ครับ
สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยถูกกว่า iPhone สิบสาม เนี่ยรุ่นเริ่มต้น สี่พัน บาทเลยนะ ตัว iPhone สิบสาม รุ่นเริ่มต้นเนี่ย
อืม
คือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถูกกว่าตั้ง สี่พัน บาท แล้วความจุที่ให้มาเป็นความจุเริ่มต้นของของทั้ง สิบสาม สิบสาม mini ตัวเนี้ย
ทั้งซีรีส์เนี่ยอืม
คือหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก
กิกะไบต์
ซึ่งเป็นความจุเอ่อกิกะไบต์ซึ่งเป็นความจุที่แบบเออใช้งานได้เลยอ่ะไม่ใช่แบบไม่ใช่ความจุเริ่มต้นเหมือน
พอเหมาะสม
iPhone สิบสอง
ใช่
ที่มันเป็น
อืม
หกสิบสี่ กิกที่แบบไม่น่าใช้ได้มันน้อยไปแล้วทุกวันเนี้ย
ถูก ถูกต้อง
อืม
ก็คือเนี่ย ไอ้ครั้งแรกที่ผมเห็น iPhone สิบสาม mini ผมก็ iPhone สิบสาม mini ก็ปกติเปล่าวะ คุณเอกมาคุยกันเนี่ย
อืม
ก่อนจะทำคอนเทนต์เนี่ย คุยพูดอธิบายให้ผมฟัง
อืม
ฟังไปฟังมาชักเคิมไป <laughs> ชักจะเออ เอ้ยน่าสนใจจริงๆเหมือนกันแฮะ
อืม
เพราะบางทีผมใช้จอใหญ่แล้วผมก็รู้สึกเทอะท่า เนี่ย อย่างเวลาผมจะนำทางรถในในรถใช่ไหม iPhone มันหนีบกับไอ้ไอ้ตัวติดกระจกอ่ะ มันหนักอ่ะ มันยิ่งมีเคสมันหนักแบบกระเดวกระเดวมันหน่วงๆเงี้ย
อืม
เออ บางทีผมก็เกะกะรำคาญอ่ะ
อืม
เออ ชัก ชัก ชักจะสนใจเหมือนกันแฮะ
อืม
<laughs> ครับ
ต้องต้องรอต้องรอดูตัวจริงว่าแบตใช้งานได้นานมากขึ้นจริงๆแล้วมันเอ้ยมันเพียงพอไหมถ้ามันเพียงพอเนี่ยผมว่าตัวนี้
อืม ใช่ใช่ น่าสนใจ
ฮิตอ่ะเออครับผม
ครับ
ตัวต่อไปเนี่ยตัวที่น่าสนใจลองต่อไปเนี่ยเป็น iPhone สิบสาม Pro
อืม อืม
iPhone สิบสาม Pro เนี่ยน่าสนใจเพราะว่ามันปีนี้มันเหมาะสมกับการที่เป็นรุ่น Pro จริงๆอ่ะปีที่แล้ว
ครับ
iPhone สิบสอง กับ สิบสอง Pro เนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะพวก ซี พี ยู หรืออะไรเนี่ยหน้าจอแทบไม่ต่างกันเลยนะ
อืม
ปีนี้เนี่ยต่างกันเยอะมากมีต่างกันสามจุดใหญ่ๆอย่างอย่างที่ผมบอกไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นก็คือ ซี พี ยู มันมันมันแรงขึ้น ซี พี ยู ตัวเนี้ยถึงจะใช้ เอ สิบห้า เหมือนกันแต่เป็น เอ สิบห้า ที่มีห้า core จี พี ยู คือมีหนึ่ง
อืม
จี พี ยู ที่มันมากกว่าตัว เอ สิบ ไอตัว
iPhone สิบสาม
iPhone สิบสามธรรมดา
ครับ
ใช่เพราะนั้นตัว จี พี ยู การเล่นเกมหรือการที่ไปถ่ายรูปถ่าย โฟร์ เค ถ่าย ProRes เนี่ย
อืม
ดีขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
สองเนี่ยคือหน้าจอ ProMotion สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตัวนี้จริงๆรอตั้งแต่ปีไอ iPhone สิบสอง สิบสอง Pro แหละ
กักไว้
ไม่มาครับเขาเออกักไว้
กัก กักมาปล่อยปีนี้
เพิ่งมาปีนี้เพราะฉะนั้นมันก็หน้าจอก็ดีขึ้น
<laughs> ครับ
ซี พี ยู ก็ดีขึ้นตัวกล้องทั้งสามตัวดีขึ้นหมด
อืม
ตัวนี้ผมว่าผมว่าเหมาะสมกับการที่จะเป็นโปรปีนี้จริงๆก็คือถ้าถ้าอยากได้โปรก็อย่างเงี้ยแหละ
อืม ก็จัดไป
แต่มีข้อแนะนำมีข้อสังเกตนิดนึงคือตัวเนี้ยตัวโปรเนี่ยคือข้อดีของมันคือกล้องมันดีใช่ไหมแล้วเขาก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอแบบ
ครับ ครับ
ProRes ได้คือ Pro Resolution แบบเหมือนไฟล์
ครับ
RAW อะไรเงี้ยได้ที่
ครับ
โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per second
ครับ
แต่ตัวเนี้ย โฟร์ เค เนี่ยถ่ายได้ได้เฉพาะตัวที่ความจุสองร้อยห้าสิบหกขึ้นไป
อืม
ถ้าคุณไปซื้อรุ่นรุ่นเริ่มต้นน่ะรุ่นถูกสุดของตัว Pro เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกอะ
อืม ร้อยยี่สิบแปดนะ ครับ
ถ่ายได้แค่ Full เอช ดี เนี่ยระวังตรงนี้ไว้ด้วยครับผมตัวต่อไปที่น่าสนใจจริงๆสนใจน่าสนใจน้อยสุดแล้วล่ะในตระกูล
อืม
iPhone สิบสาม ก็คือ iPhone สิบสาม เนี่ยแหละ
<laughs>
คือมันน่าสนใจน้อยสุดเพราะว่า iPhone สิบสาม เนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันดูต่างกันกับ
อืม
iPhone สิบสอง เนี่ยน้อยมาก
ครับ
น้อยมากยังไงมันมีต่างกันสามจุดที่คุณพัดอธิบายไปแล้วก็คือหนึ่งคือ ซี พี ยู เอ สิบห้า
ครับ
ซี พี ยู เอ สิบห้า คำถามที่ทุกคนต้องถามเลยคือมันแรงกว่า เอ สิบสี่ เยอะไหม
อืม
มันแรงกว่า เอ สิบสี่ เยอะไหมเนี่ยคือถ้าดูตอน Apple เปิดตัวเนี่ยคืออย่างแรกเขาบอกว่าตัวทรานซิสเตอร์เนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านทรานซิสเตอร์ของตัวตัว เอสิบห้า
โอ้โฮ
มากกว่าตัวเดิมเนี่ย
อืม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านทรานซิสเตอร์เนี่ย
อืม
เยอะเหมือนกันดูอย่างนี้นะแต่แต่แต่ตัวเนี้ยเขาไม่ได้บอกว่าเป็น
ใช่ ๆ ๆ
เอ สิบห้า ที่ใช้กับตัว iPhone สิบสาม หรือเป็นตัว เอ สิบห้า ที่ใช้กับ iPhone สิบสาม Pro ที่มี จี พี ยู ห้า core
อืม
ซึ่งถ้าให้ผมเดา
ครับ
คือมันตัวมันมันคือตัวที่มันมี จี พี ยู ห้า core นั่นแหละ
แน่นอนแหละ Apple ก็ต้องบอก
ซึ่งถ้ามันมีตัว
ตัวเยอะสุดใช่
ตัวดีที่สุดใช่ไหมเออ
ใช่
ถ้ามันคือตัว จี พี ยู ห้า core งั้น จี พี ยู หนึ่ง core เนี่ยมันประมาณกี่ทรานซิสเตอร์ถ้าไปดูแบบรูปอะไรเงี้ยดูขนาดพื้นที่เทียบกับโดยรวมแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ผมคิดง่ายๆคือประมาณหนึ่งล้านทรานซิสเตอร์ หนึ่งพันล้านทรานซิสเตอร์
หนึ่งพันล้าน อืม
เอ่อ หนึ่งพัน ล้านทรานซิสเตอร์เนี่ยความต่างระหว่าง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านกับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านเนี่ยประมาณ สามพัน
ครับ
สามพัน ล้าน
ครับ
หายไปละ หนึ่งพัน ล้านเหลือแค่ สองพัน ล้าน
อืม
และ สองพัน ล้านตัวเนี้ยคือมันก็ดูไม่เยอะแล้วไงแล้วถ้าดูอย่างเงี้ยนะที่ Apple พยายามอธิบายส่วนใหญ่เขาจะอธิบายเรื่อง เอ ไอ
เน้น
ความสามารถในการใช้ เอ ไออะไรเงี้ยอย่าง
เน้นเอไอใช่
Cinematic Mode หรืออะไรเงี้ยก็จะไปใช้
ใช่ครับ
เอ ไอ เยอะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะไปเพิ่มตรงเอ่อ
ครับ
เอ ไอ มากกว่าที่จะเป็น ซี พี ยู หรือ จี พี ยู ของแต่ละตัวอะไรเงี้ย
ไปเน้น Neural Engine ครับ
อันนี้ที่ผมเดา ใช่ นอกจากข้อมูลตรงนี้ก็จะมีข้อมูลที่ Apple มาบอกแบบหลบๆซ่อนๆเนี่ย ก็คือเขาบอกว่า ซี พี ยู เอ สิบห้า เนี่ย
อืม
แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ตัว จี พี ยู แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เยอะเยอะ เมื่อเทียบกับ
แต่เมื่อเทียบกับคู่แข่ง ที่ดีที่สุดของคู่แข่ง
<chuckles> เออ
ทำไมคือคือคำถามมันทำไมต้องเทียบกับคู่แข่งอะ
เออ
เวลาเทียบเนี่ยปกติ Apple เขาจะเทียบกับตัวแบบรุ่นก่อนอะไรเงี้ยทำไมไม่เทียบกับ
ตัวเอง ใช่
เอ สิบสี่ อ่ะ
เออ นั่นดิ
คือแค่คิดแค่เนี้ย ก็เหมือนจะรู้คำตอบแล้วคือประมาณเขาเทียบแล้วล่ะกับ เอ สิบสี่ แต่มันดูแบบไม่น่าสนใจอ่ะ
ไม่เยอะ เออ ดูไม่ได้แรงกว่าเดิมเยอะเท่าไหร่อะไรใช่ไหม
เออ ใช่แต่คืออันนี้แค่คิดเอง
ครับ ครับ
ผมคำนวณให้เลยกัน ถ้าเขาบอกว่าคู่แข่งที่ดีที่สุดคือใคร
อืม
ให้ผมคิดก็คือ Qualcomm Qualcomm ไอตัว ซี พี ยู ที่ดีที่สุดคือ
Snapdragon
Snapdragon แปดแปดแปด Plus แต่ แปดแปดแปด
อืม
Plus เนี่ยอย่างในอย่างเว็บอย่างเอ่อ Geekbench ที่ทดสอบผล ซี พี ยู เนี่ย
ครับ
ยังไม่มีผล Official เลยตัวที่มีผล Official จริงๆก็คือตัว แปดแปดแปด ผมว่า Apple น่าจะใช้ตัวที่มันมีผล Official เนี่ยแหละ
อืม
Official เนี่ยแหละ ซึ่งก็คือตัว แปดแปดแปด
ครับ
ถ้าผมเอาไปคำนวณให้ดูเทียบกันอย่างอย่างไอ้ที่มันดีขึ้น ซี พี ยู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จี พี ยู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
มันเป็นแบบเนี้ยคือสุดท้ายคือออกมาเนี่ยผมเทียบกับตัว เอ สิบสี่ รุ่นเก่าให้ดูก็คือถ้า
อืม
Single Core เนี่ย น้อยกว่าอีก
น้อยกว่า เอ สิบสี่อีก
น้อยกว่าลบ เจ็ดจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออ
เออ พอๆกันนะว่างั้นเถอะ
ตัว Multi Core
ครับ
เออตัว Multi Core เนี่ยดีขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอออันนี้ดูน่าสนใจอันนี้คือมุมหนึ่ง
ครับ
อีกอีกมุมหนึ่งที่ Apple มาอธิบายอ่ะ แบบหลบๆซ่อนๆเหมือนกันมามาอธิบายแบบเอ่อให้ให้ข้อมูลของเอสิบห้า
งงง
แบบอ้อมๆ
เออ
ก็คือในตัว iPadmini เขาบอกว่าใช้ ซี พี ยู ที่แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากตัวเก่า
อืม
เอ่อ จี พี ยู จี พี ยู แรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากตัวเก่า
ครับ
แล้วก็เขาเขาไม่ได้บอก ซี พี ยู อะไรแต่ตอนหลังผมไปดูในเว็บไซต์เขาเขาก็บอกอ่ะ เอ สิบห้า
ครับ
ในเว็บไซต์ก็คือดีคือ เอ สิบห้า ที่ใช้ใน iPadmini เนี่ย ซี พี ยู ดีกว่าตัวเก่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จี พี ยู ดีกว่าตัวเก่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนของ iPadmini ซึ่งรุ่นก่อนของ iPadmini เนี่ยใช้ เอ สิบสอง
ก็แน่แหละ
เอสิบสองเนี่ย ย้อนกลับไปสามรุ่นอ่ะ สิบห้า
เออ
สิบสี่ สิบสาม สิบสองอ่ะ
สาม สามสี่ปีที่แล้ว
คิดดูแล้วกัน เออผมมาใส่ในตารางนี้ให้คุณดู
ครับ มันก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วแหละ ครับ
มันก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วผมมาใส่ตารางนี้ให้คุณดูว่าว่าดีขึ้น สี่สิบแปด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไงบ้าง
ครับ
สรุป ซี พี ยู ไม่ได้ดีขึ้นทั้ง Single Core Multi Core จี พี ยู ดีขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
คือ ดูคร่าวๆแล้วอะดูแบบมีโอกาสมากเลยที่มันจะไม่ได้ได้ดีขึ้นมากตัว ซี พียูเอ
อืม
สิบห้า เมื่อเทียบกับ เอ สิบสี่
อืม
นั่นคือจุดหนึ่งของความต่างของ เอ สิบสาม จุดที่สองของความต่างของ เอ สิบสาม คือ notch เล็กลง
อืม
ซึ่งสำหรับผมมันมันน้อยมากถ้าคุณรับ notch ของ iPhone ได้ขนาดนั้นแล้วมันจะเล็กลงอีกนิดนึง
ครับ ก็ ก็ดีขึ้นแล้วไง
ไม่ได้มากมายก็
เออ ก็ดีขึ้นแล้ว ยังไงก็ดีขึ้นแหละ คงไม่มี notch อะไรจะใหญ่กว่านี้แล้วครับ กว่าอันเดิมอะครับครับอันเดิมนี่กระบะเอฟเลยนะครับครับผม
เหรอ เออ จริงครับ
ครับ
ข้อที่สามก็คือการที่ทำตำแหน่งกล้องเปลี่ยนไป
อืม
ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาเอา Sensor Chip โอ เอส มาใส่ในกล้องหลักในในกล้อง wide ของเขาเนี่ย
อืม
ซึ่งมันจะทำให้ ให้ภาพดีขึ้นไอ้กล้องหลักกล้อง wide ของเขาเนี่ยเวลาใส่ โอ เอส เข้าไป โอ เอส เนี่ยที่เป็น Sensor Chip อ่ะมันมีหน้าที่อะไรก็คือมันมีหน้าที่ที่จะ กันสั่น
ครับ
ในขณะที่แสงน้อยลงก็คือสุดท้ายคือผลของภาพอ่ะมันควรจะได้ภาพที่ ตอนมืดๆอ่ะสว่างขึ้นมันควรจะได้ภาพที่น้อยๆลงเพราะว่าสามารถเปิด f-stop ได้ได้มากขึ้นแล้วก็ไม่ต้องใช้ ไอ เอส โอ เยอะหรืออะไรเงี้ยมันก็จะภาพแบบเหมือนเกรนน้อยน้อยน้อยลง
ครับ อืม
แต่ตัวนี้จริงๆไม่ได้มีมาตัวแรกจริงๆมีตั้งแต่ iPhone สิบสอง Pro Max แล้วเขาใส่มาในในนั้นแล้ว
ครับ
เหมือนจะดีขึ้นเอามาใส่ในรุ่นสิบสามเนี่ย
ปีที่แล้ว อืม
เออแต่คนที่ไป test ปีแล้วเนี่ยไอ iPhone สิบสอง Pro Max เนี่ย
ครับ
ตัวไอ Sensor Chip โอ เอส เนี่ยเขาเขา test ออกมาแล้วแบบ ถ้าไม่ต่างอ่ะ
อืม
เอางั้นดีกว่า สรุปที่ใส่สรุปที่ใส่มาให้ทั้งหมดเนี่ย
อืม
ดูแทบไม่ต่างเลยมีแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นมาในนานขึ้นเนี่ยเออมันดีอยู่แล้วอะที่ที่ใช้ได้นานขึ้นแต่ดูอย่างอื่นเนี่ย
อืม ครับ
ดูแทบไม่ต่างเลยมันเลยน่าสนใจแบบน้อยที่สุดอะสำหรับผม
อืม ในบรรดา iPhone ด้วยกันอืมแต่ว่าถ้าเกิดใครใครมาจากรุ่น
ครับผม ใช่
สิบเอ็ด เหมือนผมอะ iPhone สิบเอ็ดอะ ก็เป็น iPhone สิบสาม ก็ยังเป็นตัวที่น่าสนใจนะ เพราะมันก็อัปเกรดจากรุ่น
อ่ะถูกต้องถูกต้อง
รุ่นเก่ามาค่อนข้างพอสมควรแหละ ก็ก็
ใช่
ก็คุ้มค่าที่จะเปลี่ยนอยู่ ครับ
ถ้าจากสิบสองมาสิบสามเนี่ยไม่แนะนำ
ไม่คุ้ม ใช่
อืมแต่ถ้าคุณมาตั้งแต่สิบเอ็ดลงไปเนี่ยเออมันคุ้มอยู่แล้วตัวต่อไปที่น่าสนใจซึ่งคุณพัฒน์จริงๆสนใจคือตัว Apple Watch เจ็ดยังไงคุณพัฒน์
ก็ก่อนหน้านี้ข่าวลือมันจะบอกว่าเอ้ย form factor จะเปลี่ยน จะเปลี่ยนเป็นแบบเหมือน iPhone สิบสอง ที่แบบเรียบๆใช่ไหม เป็นแบบหน้าจอเรียบแล้วก็มีขอบเป็นสันขึ้นมา
อืม
ผมบอกคุณเอกเลยโอ้โหถ้าออกงี้จริงนี่ กูหวดเลยเนี่ย ต่อให้แบตยังใช้ได้หนึ่งวันเหมือนเดิมกูก็หวดแล้วเนี่ย ชอบ ชอบ form factor นี้มากนะครับ แต่พอมาดู keynote ปรากฏไม่ไม่ได้เปลี่ยน เปลี่ยนแค่ว่าหน้าจอมันใหญ่ขึ้น จรดขอบใหญ่ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แล้วก็ไอ้ always on display มันสว่างขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในที่ร่มอะไรเงี้ยมันก็ก็ปกติอะแล้วก็กระจกเขาบอกกระจกนี่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมา
อืม
ก็แน่นอนแหละคุณเล่นเอากระจก
อืม
ปูดซะขนาดนั้นน่ะเขายังบอกด้วยว่าโอ้ยนี่ขอบขอบสันนี่ทำแบบ seamless ใช่ไหมเวลามองด้านข้างนี่การหักเหของแสงของกระจกเนี่ยทำให้เกิดมิติความสวยงามของภาพเลยเนี่ย
อืม
อืมผมผมกลัวเรื่องนี้แหละกลัวมันจะเป็นรอยมันจะกระแทกเพราะเวลากระแทกเนี่ย กระจกกระแทกก่อนเลยนะครับคุณเอากระจกปูดขึ้นมาขนาดนี้ นะฮะ สิ่งเดียวที่ผมสนใจเลยสำหรับรอบนี้สำหรับ Watch Series เจ็ดเนี่ยคือสีครับผมชอบสีเขียวขี้ม้าครับจบครับ แค่นั้นเลยนะครับถ้าจะซื้อก็ซื้อเพราะสีอย่างเดียวเลยเนี่ยกับกับกับ
<laughs>
Watch Face Design ใหม่ของเขาอะ นั่นแหละที่ผมชอบนะครับ
เออ
ก็แต่ว่า
คือตอนตอนแรกคุณพัด
ครับ
คุณพัดบอกผมแล้วว่าเอ้ยเอ้ยน่าสนใจมากตัวนี้ก่อนจะเปิดตัวพอหลังเปิดตัวพอเดี๋ยวมาเสร็จแล้วผมถามคุณพัดอีกทีนึง
อืม อืม ครับ
กูดูก่อนว่าไม่แน่ใจ
<laughs> แต่แต่ว่าถ้าใครยังไม่เคยมี Apple Watch มาก่อน หรือ Apple Watch รุ่นที่มันเก่าลงไปอ่ะ สี่ สาม ต่ำกว่านั้นอ่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจอยู่ดีอะครับ ก็ก็ก็รุ่นใหม่อะเนาะ
ครับ
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ก็ประมาณนั้นครับ สิ่งที่เราวิเคราะห์ก็วันนี้ไปก่อน
ไปก่อนครับ ลาไปก่อนกับรายการคู่หูคู่Geek ครับ
ครับ
ชอบกดไลค์
ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆ
อย่าลืม subscribe ครับ
กดกระดิ่งนะครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย